ถ้าเกิดว่าไม่มีป่าท่านจะไม่มา
โอ้หมายถึงว่ารัชกาลที่
เริญพร
9 ท่านจะไม่เสด็จมา
ใช่
โอ้
พอสร้างตัวอาคารเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีป่าท่านจะไม่มา
ครับ สวนป่าแห่งนี้นะครับก็จะเป็นที่ประทับใจของทุกท่านที่ได้มีโอกาสก้าวเดินเข้ามาครับซึ่งเราก็จะแปลกใจว่าไม่น่าเชื่อว่าใจกลางกรุงเทพมหานครจะมีต้นไม้นะครับที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ถ้าเราไม่มองออกมารอบๆเลยเราจะนึกไม่ถึงเลยว่าเรากำลังอยู่ใจกลางกรุงเทพแต่ว่านี่ก็คือสวนป่าศาลาพระราชศรัทธานะฮะที่ได้สร้างไว้ตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ ครับก็กราบนิมนต์พระอาจารย์เล่าถึงประวัติความเป็นมาของสวนป่า ศาลาพระราชศรัทธาครับผม
สวนป่าศาลาพระราชศรัทธานั้นเกิดขึ้นจากแนวพระราชดำริของ รัชกาลที่ 9 ท่านได้เสด็จมากฐินพระราชทานที่วัดปทุมวนาราม
ครับ
เมื่อปี 2533 แล้วก็ทรงเห็นว่าที่ปฏิบัติธรรมของวัดหรือของท่านอาจารย์พระมหาถาวรจิตตถาวโรนั้นเนี่ย ท่านทำที่เพลิงมุงบังซึ่งไม่มั่นคงถาวรเท่าไหร่นัก
อืม
แล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ก็ทรงเห็นว่าการที่จะมาจัดสร้างที่ปฏิบัติธรรมให้เกิดความจริงจังเกิดขึ้นในที่แห่งนี้ คงจะเป็นรมณียสถาน เป็นที่รักษาบำรุงใจของชาวเมืองได้
ครับ
จึงทรงพระกรุณาโปรดให้สร้างศาลา อย่างมั่นคงเกิดขึ้นชื่อว่าศาลาพระราชศรัทธา
ครับ
และสำเร็จเสร็จสิ้นเมื่อปีพ.ศ. 2535 เจริญพร
ครับ ครับผมก็เคยได้มีโอกาสมาปฏิบัติด้วยครับ <laughs> เป็นบุญอย่างมากเพราะว่าเวลาเดินเข้ามาแล้ว
เจริญพร
มันเกิดความร่มรื่นนะครับมัน
เจริญพร
ศาลานี้ก็จุได้หลายร้อยคนนะครับ
หลายร้อยคน ท่านก็เล่าว่าในยุคแรกเริ่มนั้นเนี่ยมีการเฉลิมฉลองสามารถจุคนได้เป็นพันท่านว่าอย่างนั้นนะ
โอ้เป็นพัน
ท่านก็บันทึกไว้อย่างนั้น
มี
ก็เหมือนกับเป็นธรรมสภากลางใจเมือง
ธรรมสภาครับขอเรียนเชิญทุกท่าน ได้กราบสักการะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมทัชมุนีและพระเถรานุเถระของวัดปทุมวนารามพร้อมกัน3ครั้งครับกราบ ครับ กระผมในนามของมูลนิธิธรรมดีครับแล้วก็กัลยาณมิตรที่ได้มารวมตัวกันในศาลาพระราชศรัทธา ที่เป็นมงคลยิ่งของวัดปทุมวนารามในวันนี้ครับ ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมทัชมุนีและพระเถระทุกรูปครับที่วันนี้ได้เมตตาให้คณะได้เป็นตัวแทนที่จะได้น้อมถวายพระพุทธรูปปางสมาธิศิลปะสุโขทัย พร้อมทั้งเทียนพรรษาจากโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา หนังสือธรรมะอริยสงฆ์แห่งแผ่นดิน ในวาระ 151 ปีชาตกาล หลวงปู่มั่นภูริทัตโต
แล้วถัดเข้ามาด้านในเนี่ยเราเรียกว่าเป็นสวนป่า เป็นที่สำหรับเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา
ครับ โดยทั่วไปมีคนเข้ามาปฏิบัติกันเยอะไหมครับ
ก็มีเข้ามาตลอดเรื่อยๆทุกวัน
ครับ
จะเยอะโดยเฉพาะวันพระวันอาทิตย์
ครับ
วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็ในช่วงเย็นเนี่ย
ครับ
คนที่เขาทำงานแถวเนี้ยทำงานออฟฟิศบ้างที่กรมตำรวจที่โรงพยาบาลอะไรบ้างเขาก็จะมาสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็มานั่งสมาธิ บางคนบางท่านเขาทำเป็นกิจวัตร คือตื่นเช้ามามาใส่บาตรตกค่ำมาเลิกงานก็มากราบพระมาไหว้พระมาสวดมนต์
อืม ครับ
เป็นกิจวัตรอย่างเงี้ยทุกวัน
ครับผม
เจริญพร
เข้ามาแล้วเย็นเหรอครับ
เจริญพร
<laughs>
เป็นสวนป่า สวนป่า หลังจากที่วัดบูรณะสวนป่านี้ขึ้นเนี่ยเกิดจากศรัทธาสาธุชน
ครับ
ไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรของวัดโดยตรง
อืม
ช่วยกันดูแลบูรณะโดยคุณยุพินธีระโกเมน
ครับ
เจริญพร เป็นศรัทธาในการจัดถวายทุกสิ่งทุกอย่าง
บอกว่าบรรยากาศเนี่ยก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่ในวัดป่า
เจริญพร
นะของสายหลวงปู่มั่นเลยนะครับตอนนี้ครับ
เจริญพรสังเกตได้ว่าถ้าเข้ามาอยู่ที่วัดปทุมวนารามเนี่ย เราจะพ้นความเป็นเมืองไปเลย เราจะไม่ได้คิดถึงเรื่องสิ่งภายนอกว่ามันเจริญมากแค่ไหน
อืม
บางคนบางท่านอาจจะถามว่าเอ๊ะอยู่วัดปทุมวนารามเนี่ย จะสู้ไหวไหมกับกิเลสที่มายั่วยวน ก็เลยตอบเขาว่าในห้างทั้งสองห้างเนี่ยไม่มีพระเนี่ยใส่เสื้อผ้าไม่ได้ไม่ได้คิดถึงเรื่องเสื้อผ้าเลย ไม่คิดถึงเรื่องแฟชั่นไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้
อืม ครับ
เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเข้ามาอยู่ที่วัดจริงๆมันก็คือพระแล้วก็คือวัดจริงๆความร่มรื่นภายในใจก็เกิดโดยอัตโนมัติ
ครับผม
เราจะสังเกตได้ว่าเมื่อเราเดินเข้ามาภายในเขตวัดเนี่ยความสงบใจมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ
ครับ
เพราะเรารู้ว่านี่คือเขตวัด
ครับ
และดินแดนของผู้สงบ
ครับผม
เจริญพร
ก็วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพระมหานนทรัตน์อย่างสูงครับที่ได้เมตตา
เจริญพร
พาชมวัดปทุมนะครับที่มีความสำคัญแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าอยู่ใกล้กับคนกรุงมากที่สุดวัดหนึ่งเลยนะครับและหวังว่าทุกท่านที่ได้รับชม
เจริญพร เจริญพร
คลิปนี้ครับก็น่าจะได้มีโอกาสนะฮะที่จะได้เข้ามาทำบุญมาปฏิบัติธรรมกับวัดแห่งนี้มากขึ้นวันนี้
เจริญพร เจริญพร
ขอกราบนมัสการครับผม
เจริญพรขออนุโมทนา
สาธุครับ